ห่างหายจากเกมผีสั้นกันไปสักพักหนึ่ง วันนี้ผมเลยหาเกมที่น่าสนใจ มาเล่นให้ดูสวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Teke Teke Moonlit Dread เกมผีที่สร้างจากตำนานสยองของญี่ปุ่นที่ชื่อว่า เทเคะเทเคะ ผมรู้จักเจ้าตัวนี้ครั้งแรกจากในเกมโยมาวาริ อะเจ้ย ตอนนั้นคือสะดุ้งโหยงเลย เธอเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตายไปพร้อมกับความอาฆาตแค้น เธอเคยถูกทำร้ายและถูกข่มขืน ทำให้เธอตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง ด้วยการกระโดดลงไปให้รถไฟทับ จนร่างของเธอขาดเป็นสองท่อน ว่ากันว่าใครก็ตามที่พบเห็นเทเคะเทเคะจะต้องเจอกับเรื่องราวสยดสยอง คนคนนั้นจะถูกตัดให้ขาดเป็นสองท่อน แล้วเรื่องราวของผมเริ่มต้นขึ้นในคืนหนึ่ง ที่ผมกำลังท่องราตรี หมายถึงเล่นอินเทอร์เน็ตน่ะ ฮะ อยู่ๆก็มีแจ้งเตือนข่าวเด้งขึ้นมา มันเป็นข่าวของเหตุการณ์เสียชีวิตอันน่าสยดสยองของผู้ชายคนหนึ่ง ร่างของเขาถูกตัดขาดเป็นสองท่อน อยู่ใกล้ๆกับสถานีของเมืองอาซาฮิกาวะ เหตุการณ์นี้ถูกพบเข้าโดยผู้ที่ผ่านทางมาคนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงแปลกๆในค่ำคืนวันศุกร์ และพอเข้าไปดูก็พบว่าเหยื่อนั้นได้ถูกตัดเป็นสองท่อน โดยอะไรบางอย่างที่เหมือนกับขวาน และเลือดของเขาก็กระจายไปทุกหนทุกแห่ง ตำรวจได้ทำการปิดล้อมที่เกิดเหตุเพื่อทำการสืบสวน แต่ว่าพวกเขาไม่เจอเบาะแสอะไรเลย และไม่มีพยานที่พบเห็นเหตุการณ์คนอื่น คนในท้องที่บางส่วนก็บอกว่านี่ต้องเกี่ยวข้องกับตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่นอย่างเทเคะเทเคะ วิญญาณผีสาวที่ถูกรถไฟทับจนตัวขาดครึ่ง เธอเคลื่อนไหวด้วยการคลานไปมาด้วยมือของเธอ ร่างกายของเธอที่ถูกลากติดกับพื้นทำให้เกิดเสียงเทเคะเทเคะเทเคะและนั่นเป็นที่มาของชื่อของเธอ บ้างก็เล่าว่าเธอจะโผล่มาพร้อมกับเคียวอันใหญ่ และใครก็ตามที่พบเห็นเธอจะต้องถูกตัดเป็นสองท่อน อย่างไรก็ตามตำรวจนั้นยังไม่ได้ยืนยันข่าวลือเรื่องนี้ และยังคงค้นหาความจริงกันต่อไป ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ และก็ถ้าหากพบเห็นคนที่น่าสงสัยได้โปรดแจ้งพวกเราโดยด่วน นี่มันไม่อยากจะเชื่อเลย เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ เอ้า แจ้งเตือนไปซื้อของ โอ้ชีต ฉันต้องไปซื้อของนี่หว่า <laughs> หลังจากอ่านข่าวผี พี่มีอารมณ์ไปซื้อของด้วยเหรอ อืม ไหนดูสิ นี่รายการของที่ต้องซื้อ จากที่ดูในลิ้นชักอื่นไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ และในห้อง มีแค่แฟนคนเดียวเท่านั้น ไม่นอกใจ ได้เวลาออกไปผจญภัย อืม โอ้ ได้ยินเสียงรถไฟฮะ เสียงดังมาก โว้ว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  แต่เราอาจจะต้องไปทางนี้หรือเปล่า เอ้ย นั่นไง เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โชคดีที่บ้านของผมอยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อ ถึงจะไฟกระพริบก็ตาม <laughs> ทำให้ผมมาถึงร้านได้อย่างปลอดภัย ไม่มีอะไรน่ากลัวที่นี่ อุ๊ย ฮะ รถตำรวจ เสียงดังมาก เอ้ย แต่ว่าการต้อนรับที่ดีของพนักงานก็ทำให้ผมอบอุ่นหัวใจ เอา มีคุณป้าคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาตามหาของที่เราต้องซื้อกันนะครับ นม เนื้อนมไข่ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยาย อุ๊ย ทำไมคุณยายเดินใส่ผมแบบนั้นล่ะครับ มีอะไรเหรอครับ ทำไมตามผมมา ยามค่ำคืน เรื่องเล่าของหญิงชราจะกลายเป็นจริง หนีไปซะพ่อหนุ่ม หนีไป เอา เอาแต่ยายหนีก่อนเลยนะครับเนี่ย คุณยายคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง มาเตือนด้วยความหวังดี โอเค หยิบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมา และตรงนี้ ข้าวขาว ถุงชา ว่าจริงๆไม่ต้องจำ list ก็ได้นะครับ ว่าเราต้องช็อปอะไรบ้างก็ตามหาของที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็หยิบมาเลย เย็บ ซีเรียล อืม ขนมนะครับ ซื้อไปเยอะๆจะได้ตุนไว้ เอ๊ะ เอา <laughs> คุณยายนี่ตามผมไปทุกที่ ใจหลอกวิญญาณหลอน โอ้ ได้นมแล้ว เย็บ ครบยังน่ะ ยังขาดซุปนะครับ อืม อุ้ย สวัสดีตอนเย็นจ้ะ คนหนุ่มสาว ได้ข่าวของเทเคเทเคบ้างหรือเปล่า อ๋อ ไม่เลยค่ะ
それは、
เทเคเทเคเนี่ยหมายถึงผีในตำนานเหรอคะ
ね。
ใช่ใช่ หนุ่มสาวอย่างเธอเนี่ย อาจจะยังไม่รู้เรื่อง แต่ว่า ตอนนี้ตำนานได้กลายเป็นจริงแล้ว น่ากลัวมาก เอ๊ะ จริงเหรอคะ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ที่นี่ในคืนนี้ ถ้าเธอโผล่มาแล้วก็หนีไม่รอดแน่ ระวังตัวด้วยนะคนหนุ่มสาว ระวังตัวให้ดี เออค่ะ หนูจะระวัง อ่ะ คิดตังค์ดีกว่า <laughs> เอาคิด เอา คิดเงินเสร็จแยกย้าย เอ๊ะ เอ้า แล้ว แล้วทำไมทิ้งผมไว้คนเดียวในร้านล่ะครับ เดี๋ยว คุณยาย ให้ผมไปด้วย คุณยายครับบ้านอยู่ไหนให้ผมเดินไปส่งไหมครับ ฉันยังต้องช้อปปิ้งต่อนะ ไม่ แต่ผมจะตามคุณยายไป คุณยาย คุณยายไปทางนี้ โอเค ผมกลับมาช้อปปิ้งต่อ ต้องหาของอีกอย่างหนึ่งที่หาไม่เจอ อืมอืมอืมนั่น อ่า อ๋อ มันคือสบู่เหรอ ไม่ใช่ซุป <laughs> อ่านผิดนะครับตอนแรก เอาละได้เวลาจ่ายตังค์แล้ว พนักงานไม่อยู่ คุณพนักงานครับ ผม ผมอยากจ่ายตังค์ เอ๊ะ หรือว่าเดินกลับบ้านเลยดี ได้ของฟรีแล้ว <laughs> กลับบ้านดีกว่า ฉันต้องตามหาแคชเชียร์ ต้องจ่ายตังค์นะ โอ้ เป็นคนดี เออ แล้วพี่แคชเชียร์ไปไหนอะ หมู่บ้านก็เงียบสุดๆนะครับ น่าจะดึกมาก ตอนที่เราออกมา คุณพนักงานครับ ขอ ขอรบกวนหน่อยนะครับ ผมมาจ่ายตังค์ เขายืน เขายืนจ้องอะไรอยู่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ล็อกนะครับ ไม่ให้เราเข้าด้วย คุณพนักงานครับ อุ๊ย อ้าปากค้างด้วย อ๋อ เป็นสีลิฟต์นะครับ สีลิฟต์มัน <laughs> หนาจัดๆอ๋อเธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ
あら、あなた、ここで何をしているの？
ขอโทษครับ ผมมาจ่ายตังค์
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
ちょっと待っていて、すぐに戻りますから、
รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันจะกลับไป
戻ってお店でお待ちください。
ไปรออยู่ในร้าน เอ่อ ได้เลยครับ อืม ขอส่องหลังร้านหน่อยนะครับ มีอะไรน่าสงสัยไหม ไม่มี เจ๊เขายืนจ้องอะไรอะ จ้องกล่องใบหนึ่ง ไม่ได้มีศพใครอยู่ใช่ไหม ว้าว เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้แล้วเลือดกระจาย อันนี้คือชนคนเหรอ อ่า แจ้งตำรวจดีไหม หรือรถพยาบาล หรือเราควรจะกลับไปช้อปปิ้งต่อในร้าน และทำเหมือนเรื่องพวกนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ใช่เหรอ ผมว่าใช่แล้วล่ะ โอ้ สวัสดีครับ ผมขอจ่ายตังค์ เอาแล้วรถที่ชนข้างนอก
こんばんは。
พ่อหนุ่ม ไม่สนใจจริงๆเหรอ ได้ดิ
合計金額はにせんななひゃくごじゅうえんになります。
ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยนค่ะ เออ ขอโทษครับ คุณยายคนนั้นมีอะไร แล้วรถล่ะ
あ、あのおばあさんはちょっと変わった人だと思います。
ยายคนนั้นก็แปลกๆนิดหน่อยน่ะ
夜になると、不思議な話をよくされるんですよ。
เขามักจะเล่าเรื่องแปลกๆ เรื่องแปลกๆตอนกลางคืนเหรอครับ
では、お釣りを開始します。
นี่คุณเงินทอนค่ะ ขอบคุณครับ เอา พูดให้อยากรู้แล้วจากไป คนในเกมนี้คืออะไรครับเนี่ย และไอ้รถชนนั่น ผมต้องทำไงอุ้ยมีเสียงรถไฟมาอีกแล้ว เฮ้ ยังไงดีนะ เอา แปลกแปลก แปลกๆ ผมออกจากร้านไม่ได้ เดี๋ยวก่อน พนักงานครับ ทำไมพี่ต้องขังผมไว้อะเดี๋ยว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  ผม ได้ยินเสียงบางอย่าง มาจากห้องน้ำเหรอ โอ้โห ไม่ใช่ปุ๊บ อะไรอ่ะ ตั๋วรถไฟ อืมจะชวนผมไปเที่ยวไหนครับ บอกดีๆก็ได้นะไม่เอาแบบน่ากลัวน่ากลัวได้โปรด เฮ้ ยังไงดีออกไปได้อีก อุ้ย เคียวอ่ะ เอาจริงผมอุ้ยปิดไฟด้วยเหรอ ผมนึก ผมกำลังจะพูดว่าผมนึกภาพไม่ออกว่าเทเคเทเคอ่ะที่มันต้องคลานใช่ไหมแล้วแล้วจะถือเคียวยังไง อันนี้ไม่เข้าใจ แต่เมื่อกี้มีเสียง เฮ้ย เฮ้ยมีคนอยู่ในร้านเดี๋ยวก่อน เฮ้ย อุ้ย แปลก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 ผมผมต้องไปไหนอะ ผมผมออกได้ไหมผม ออกไม่ได้ ปิด ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเจ๊อุ้ย หายเฉยกดชิปเพื่อวิ่งตูต้องไปไหนอะกลับบ้านเหรอเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้กูกลับบ้านก่อนแล้วเพื่อความปลอดภัย เอาแล้วเอาแล้วระทึกระทึกระทึก เกมทำมาใช้ได้นะครับถึงแบบว่าผมเห็นเกมมันสั้นๆแต่ว่าแบบ หลอนจัด ไม่รู้ผมหนีก่อนแล้วบ้านอยู่ตรงหน้าบ้านอยู่ตรงหน้าผมทำได้ เฮ้ย กลับไม่ถึงบ้าน ฉากจบที่หนึ่ง ถูกตัดครึ่ง <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวก่อนมันมีแค่สองฉากจบเหรอ และนั่นเป็นชะตากรรมของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่รอดจากค่ำคืนนี้ ผมว่าถ้าเราพยายามวิ่งกลับบ้านเราไม่น่ารอดเว้ยผมจะลองไปทางอื่นดู อุ้ย เร็วจัดพี่เป็นญาติกับโซนิกเหรอครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลังร้านมีของอะไรใช้ได้บ้างไหม เฮ้ อุ๊บ เฮ้ ได้รับกุญแจรถ เอาว่ะ ความหวังของเรา ผมผมจะขับรถหนีออกจากที่นี่ หวังว่าเทเคเทเคจะไม่เจอผม ผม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 แอบ ผมแอบ ปึ๊บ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  พ่อหนุ่ม รี stamina เร็วเข้าวิจุจุจุ มันมาแล้วไปแล้วปึ๊บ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 ขึ้นรถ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  ไป รถใครไม่รู้แต่ขอบคุณครับ ลาก่อน งั้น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  อุ้ยอุ้ย ชนเลยเหรอได้ดิ ฉากจบที่สองรอดชีวิต อะ เดี๋ยวนะ เอาจบแค่นี้เหรอ เอาเอาเอามีมเฉย ผมรู้สึกเสียหมายังไงก็ไม่รู้ที่คิดว่าตอนแรกเกมนี้มันน่ากลัว เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของเทเคะเทเคะ เกมนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเราเจอเทเคะเทเคะให้ขับรถชนแล้วคุณจะรอด เย่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วไว้จะหาเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูใหม่ <laughs> จริงๆเกมนี้มันก็สนุกดีนะจนกระทั่งจนกระทั่งเล่นจบนั่นแหละ คือมันเหมือนตัดจบไปเลย ได้เหรอ ไว้เจอกันคราวหน้าครับ บ๊ายบาย